ใครที่คิดกำลังจะอยากได้เมีย ใครคิดกำลังอยากจะแต่งงาน ใครคิดที่กำลังอยากจะมีภรรยา คุณลองคิดดีๆนะครับ ลองคิดดูดีๆ หนึ่งเลย อิสรภาพของคุณจะหายไป คุณจะไปไหนต้องรายงานทุกเมื่อ คุณจะทำอะไร คุณต้องรายงานทุกเมื่อ คุณต้องซักผ้า คุณต้องกวาดบ้าน คุณต้องถูบ้าน เงินที่คุณหามาได้ หรือเงินที่คุณช่วยกันหา มันจะไม่ใช่เงินคุณ คุณจะใช้อะไร คุณจะกินอะไร คุณก็ต้องบอกก่อนเสมอ ไปไหนก็ไม่ได้ จะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ ให้เงินไปเที่ยวครั้งละห้าสิบ ถามว่ามันพอไหม ไม่พอ คิดดูดีๆ คิดดีวิธีท้วน แล้วมึงจะเสียใจ กูจะบอกให้ มึงจะเสียใจทันทีเลย ไม่น่ามีเลยกู